สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ทริปนี้ก็มาอยู่ที่หน้างานนะครับ เป็นงาน เช่าเหมา เครื่องจักรนะครับ รายวันอีกที่หนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาทั้งแบ็คโฮแล้วก็ รถดัมป์นะครับ เป็นงาน รื้อนะครับบ้านเก่านะครับเพิ่นสิ เฮ็ดใหม่ นะครับ วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านเจ้าของที่นะครับ ที่ให้ ความรักความเมตตานะครับ ความไว้วางใจผมเอ็มมอเตอร์พร้อมทีมงานนะครับ ก็ขอบพระคุณน้องสาวด้วยนะครับ เจ๊ตาลผู้ติดต่อประสานงานให้ พี่ไส้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ผม ก็ นี่ เบิดเลยครับ ทั้งฮั้วทั้งเฮือนนะครับ เป็นดีรื้อออกเฮ็ดใหม่เบิดเลยนะครับ <coughs> ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับนะครับสำหรับท่านใดที่ อยาก ขุดบ่อถมที่ หรือว่าอยาก เช่าเหมานะครับรถ แบ็คโฮรถดัมป์เครื่องจักรทุกชนิดเลยนะครับ ผมก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมเอ็มมอเตอร์สารคามนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ก็ 083-454-4565 ครับ 083-454-4565 นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้ หรือว่าอยากสิให้ไปเบิ่ง หน้างานก่อนก็ได้นะครับ ผมเอ็มมอเตอร์สารคาม ยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่านเลยนะครับผม ก็เสร็จจากนี้ โอ้ เสร็จจากนี้ โอ้ แม่นบ่ <laughs> เสร็จจากนี้ ก็ <laughs> กลับไปต่ออยู่ หน้างานหมู่บ้านนี้นะครับ เป็น เช่าแบ็คโฮ รายวัน นะครับ อีก เหมือนเดิมนะครับ ที่ทุ่งนาบ้าน ท่าสองคอนนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดต่อ ไว้นะครับ ก็ตอนนี้สองสามเจ้านะครับ ที่ รอคิว เช่าแบ็คโฮนะครับ เพื่อที่จะ เอาไป เฮ็ดรายวันนะครับ ขุดบ่อ แล้วก็มีปั้นคูแดนนะครับ แล้วก็ เฮ็ด โยงถนนใหม่นะครับ ก็ ขอบพระคุณยอด จองเข้ามานะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆ อีหลีนะครับผม นะครับ สำหรับท่านใดที่ หารถหาเช่าเครื่องจักรอยู่นะครับ แถวแถวเขตอำเภอเมืองสารคามนะครับ หรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ สมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็เอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ